ไข่ต้มครับผม อื้อหือ คือตำหูบัดนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับบ่าวโอ๋ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ บ่าวโอ๋ได้ ยังมาสู่พี่สนองกินครับผมเพิ่งครับ ส้มตำครับหมูกรอบไม่ใช่ครับแคบหมูครับแคบหมูกรอบๆครับผม นะ มีไข่ต้มนะครับแล้วก็ ผักกระถินครับ ผักพายครับผมเนาะผักครับผักแก้มก็มี กระถินอ่อนครับนะครับโอ้ยมาเลยครับแซ่บๆนะครับ แซ่บๆกันครับผม ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ นี่ คือเก่าคือเดิมนะครับผม นิดหน่อยครับนิดหน่อย หลายบ่ได้ครับ หวานจุ้ยนะครับ มา พี่น้องแซ่บๆกันกระเบานะครับเด้อ เขาเดินขออนุญาตน้องห้องทองกันโดยการกิน ไข่ต้มครับผม อืม คือตำหูบาดนะ อืม สีสันครับ มีแซ่บป่ะพี่น้อง อืม ฟังเสียงครับ อืม โคตรกรอบครับผม เนี่ย <coughs> แล้วก็ผักแจงวันนี้นะ มือนี้เส้น ขออยากใส่ซอสนะครับเด้อพี่น้อง อืม อืม ในการพี่น้อง มาคักเขาใส่มือครับ อืม กรอบขนาดนั้นพี่น้อง มาจัดจัดเบานะครับเด้อ อืม ต้องเสียงพี่น้อง กินเลย อืม กรอบขนาดนี้ครับพี่น้อง เหมือน <coughs> เป็นแคบหมูสามชั้นครับ เดี๋ยวเพิ่มพี่ครับ อืม คักขนาดครับพี่น้อง อืม อืม ตามด้วยผักกระถินอ่อน อืม อืม ตามด้วยแคบหมูกรอบๆครับผม อืม ตามด้วยยอดผักกระถิน อืม ขายไหมครับ อืม หวานจ้วยครับผม พริกครับพริกหวานจ้วย อืม อืม เห็นไหมครับ อื้อหือ ตามด้วยผักพาย วักกระจ่อง ตามด้วยผักกระถินอ่อน อืม อันนี้บ่าวโอเฮ็ดเองหมดเลยครับ อืม อืม เอาพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวโอ๋กะ มันยังหมักไม่ครับผม บ่าวโอ๋กะฝาก ไว้พี่น้องทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวโอ๋นี่นะครับเด้อตามนี้ครับ แค่นี้ครับก็ถือว่าให้กำลังใจบ่าวโอ๋ บ่าวโอ๋กะดีใจอย่างสุดซึ้งนะครับผม เพชรครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวโอ๋กะขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และสวัสดีครับ บ๊ายบาย